สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูอีกครั้งแล้วนะคะครูชุติการถิ่นมาศค่ะหรือว่าครูแต้มนั่นเองเนาะวันนี้เรายังอยู่กันนะคะในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่สามเนาะสาระการเรียนรู้เศรษฐศาสตร์นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่สี่แล้วนะคะเรื่องของภาษีและการแข่งขันทางการค้าค่ะโดยหัวข้อที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องของภาษีนั่นเองค่ะ สำหรับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะคะวันนี้เราเรียนมาตรฐานการเรียนรู้ที่ส สามจุดสอง ค่ะก็คือเข้าใจนะคะระบบและสถาบันทางเศรษฐกิจต่างๆนะคะความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและความจำเป็นของการร่วมมือกันทางเศรษฐกิจในสังคมโลกค่ะ สำหรับตัวชี้วัดนะคะวันนี้เราจะเรียนตัวชี้วัดที่ส สามจุดสอง ค่ะป สามทับสอง นั่นเองเนาะก็คือบอกความสำคัญนะคะของภาษีและบทบาทของประชาชนในการเสียภาษีค่ะ สำหรับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะในวันนี้เนาะเมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะคะนักเรียนจะสามารถอธิบายค่ะความหมายความสำคัญของภาษีได้นะคะและนักเรียนจะสามารถวิเคราะห์ค่ะความเหมือนและความแตกต่างของภาษีประเภทต่างๆได้นะคะและสามก็คือนักเรียนจะเห็นความสำคัญค่ะของการเสียภาษีนะคะเพื่อนำมาพัฒนาประเทศค่ะ สำหรับหัวข้อเนาะที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะเราก็จะเรียนในสองหัวข้อย่อยนะนั่นก็คือเรื่องของความหมายนะคะแล้วก็ความสำคัญของภาษีนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของประเภทของภาษีนั่นเองค่ะ เหมือนเช่นเคยค่ะนักเรียนก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเนาะครูก็มีกิจกรรมนะคะมาให้นักเรียนฝึกกันนั่นก็คือกิจกรรมสังเกตภาพนั่นเองนะคะพร้อมสำหรับการดูภาพหรือยังคะ อ่าพร้อมแล้วเนาะไปดูภาพพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ อ่านักเรียนดูภาพนี้สิคะในภาพนักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ อ่ามีเพื่อนบอกว่าเห็นรถใช่ไหมเห็นถนน มีเห็นคนใช่ไหมคะเดินอยู่บนสะพานลอยเนาะมีมีเมืองนะคะตึกต่างๆมากมายเลยนะคะอ่าถูกต้องเนาะเราก็จะเห็นคนนะคะถนนสะพานลอยเนาะแล้วก็รถนะคะ แล้วนักเรียนทราบหรือเปล่าคะว่าใครเนี่ยเป็นคนสร้างถนนนะคะให้รถเนี่ยขับขี่ผ่านไปผ่านมานะคะแล้วใครเป็นคนสร้างสะพานลอยให้เราเดินข้ามคะ อ่ามีใครรู้บ้างเอ่ย อ่าเก่งมากเลยนะคะคนที่สร้างเนี่ยก็คือรัฐบาลนั่นเองเนาะแล้วมีใครตอบครูได้บ้างคะว่ารัฐบาลเนี่ยเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะเลยในการสร้างถนนหนทางนะคะแล้วก็สร้างสะพานลอยเพื่ออำนวยความสะดวกเราคะรัฐบาลเอาเงินมาจากไหนเอ่ย อ้าวเมื่อกี้มีหลายคนตอบถูกเลยนะคะเงินที่รัฐบาลเอามาใช้ในการสร้างนะคะถนนหนทางนะคะแล้วก็สะพานต่างๆเนาะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเนี่ยนั่นก็คือเงินภาษีนั่นเองนะคะแล้วนักเรียนพอจะทราบหรือเปล่าคะว่า ภาษีเนี่ยมีความหมายว่าอะไร อ่าหลายคนยังไม่ทราบใช่ไหมคะถ้ายังไม่ทราบตอนนี้ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนค่ะ ไปค้นคว้านะคะหาข้อมูลเนาะเกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของภาษีค่ะแล้วก็ประเภทของภาษีเนาะโดยครูจะให้เวลาสิบนาทีเหมือนเดิมเลยเนาะใครมีหนังสือนะคะมีโทรศัพท์มือถือเอาขึ้นมา search มาค้นคว้าหาข้อมูลได้เลยค่ะพร้อมยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วสิบนาทีจับเวลาเลยค่ะ เอาละค่ะเป็นไงบ้างคะตอนนี้ทุกคนได้ข้อมูลหรือยังเอ่ย อ่าหลายคนบอกว่าได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ งั้นมาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราจะมาช่วยเนาะสรุปนะคะเรื่องของภาษีไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะความหมายของภาษีค่ะนักเรียนหามาแล้วตอบได้หรือยังคะว่าภาษีเนี่ยคืออะไร อ่าถูกต้องค่ะภาษีเนี่ยก็คือเงินนะคะที่รัฐบาลเนี่ยบังคับเก็บเนาะจากประชาชนนะคะที่มีรายได้นะคะ เก็บเข้ามาเนี่ยเพื่อเป็นรายรับให้กับของรัฐบาลนั่นเองเนาะรัฐบาลเนี่ยจะได้นำเอาเงินในส่วนนี้นะคะไปใช้จ่ายเนาะเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนพอจะตอบครูได้ไหมคะว่าเงินภาษีที่เราจ่ายไปทุกวันนี้เนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้างคะต่อประเทศชาติของเรา จะเห็นว่า รัฐบาลเนี่ยก็จะเอาเงินในส่วนนี้นะคะมาสร้างอาคารต่างๆเนาะเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับประชาชนเนาะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะคะโรงพยาบาลหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนาะหรือว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะที่ประชาชนก็ควรจะได้รับเนี่ยแหละ รัฐบาลก็เอาเงินภาษีตรงนี้แหละค่ะมาเพื่อที่จะพัฒนานะคะคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ คราวนี้นักเรียนตอบครูได้ไหมคะว่าภาษีเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ อ่ะใครตอบได้ยกมือหน่อยเร็ว โอเคเก่งมากๆเลยค่ะภาษีเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทเนาะ แบบภาษีแบบแรกเนี่ยก็เรียกว่าภาษีทางตรงนั่นเองนะคะส่วนภาษีอีกแบบหนึ่งอีกประเภทหนึ่งเนี่ยเขาก็เรียกว่าภาษีทางอ้อมนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเมื่อกี้นักเรียนพอจะรู้แล้วเนาะว่าสรุปแล้วเนี่ยภาษีเนี่ยมีสองประเภทนะคะที่เป็นประเภทใหญ่ๆเนาะเดี๋ยวครูก็จะมีการ์ตูนนะคะมาให้นักเรียนดูกันเนาะว่าประเภทของภาษีเนี่ยเมื่อแตกออกไปแล้วเนี่ยมีกี่ประเภทนะคะแล้วว่าแต่ละประเภทเนี่ยแตกต่างและมีความสำคัญยังไงบ้างค่ะพูดแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เราลองมาดูประเภทภาษีกันนะครับ ภาษีแบ่งออกเป็นสองประเภท เรามาดูประเภทที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ภาษีทางตรง เป็นภาษีที่รัฐบาลจัดเก็บโดยตรงจากผู้มีรายได้ เรียกว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ส่วนธุรกิจที่ประกอบการและได้กำไร มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเช่นกัน ภาษีนี้เรียกว่าภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับ ภาษีประเภทที่สองคือภาษีทางอ้อม คือภาษีที่รัฐบาลเก็บจากผู้บริโภค เช่น ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีสรรพสานมิตซึ่งเก็บจากสินค้าที่เรียกว่าสินค้าฟุ่มเฟือย เช่น น้ำหอม บุหรี่ สุรา เบียร์ เครื่องดื่มบางชนิด และเก็บจากสิ่งที่รัฐบาลต้องลงทุนก่อสร้าง เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้ เช่น ผู้เป็นเจ้าของพาหนะ ต้องใช้ถนน จึงต้องเสียภาษีรถยนต์ ภาษีรถจักรยานยนต์ เป็นต้น ภาษีมูลค่าเพิ่ม เป็นภาษีที่เก็บจากผู้ซื้อสินค้า และอัตราใช้บริการร้อยละเจ็ดนะครับ ส่วนภาษีสรรพสานมิตจัดเก็บโดยกรมสรรพสานมิตนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างภาษีมูลค่าเพิ่มที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันกันนะครับ และนี่เป็นตัวอย่างใบแจ้งค่าไฟฟ้านะครับ ภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นภาษีที่เก็บจากค่าใช้จ่ายต่างๆในชีวิตประจำวัน เช่น ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา ค่าโทรศัพท์ ค่าสินค้าต่างๆ เป็นต้นนะครับ
อ่าเมื่อกี้ก็ได้ดูการ์ตูนใช่ไหมคะเกี่ยวกับประเภทของภาษีเรียบร้อยแล้วเนาะแสดงว่าเดี๋ยวนักเรียนเนี่ยจะต้องมาช่วยครูตอบคำถามได้แน่นอนเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าภาษีทางตรงเนี่ยแปลว่าอะไรเนาะเดี๋ยวเราจะได้มาสรุปความรู้กันค่ะ ภาษีทางตรงนะคะนักเรียนก็คือภาษีที่รัฐบาลเนี่ยเก็บโดยตรงนะคะจากผู้ที่มีรายได้เนาะโดยจะเก็บตามอัตรานะคะที่กำหนดนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะผลักภาระให้แก่ผู้อื่นเนี่ยที่จะเสียภาษีแทนได้เนาะภาษีประเภทนี้นะคะก็จะได้แก่ ภาษีเงินได้นะคะบุคคลธรรมดานะคะอันนี้ก็จะเก็บโดยตรงจากผู้ที่มีรายได้นะคะตามอัตราที่รัฐกำหนดด้วยนะคะใครที่มีรายได้มากเนี่ยก็จะยิ่งเสียภาษีมากขึ้นนะคะตามลำดับขั้นไปเนาะ ส่วนภาษีอีกแบบหนึ่งนะคะนั่นก็คือภาษีเงินได้นิติบุคคลนั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยจะเก็บจากผู้ประกอบการนะคะที่มีรายได้จากการทำธุรกิจต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านห้างหุ้นส่วนนะคะก็จะเป็นเรียกว่าภาษีเงินได้นิติบุคคลนั่นเองค่ะ ต่อไปเมื่อกี้เราพูดถึงภาษีอีกประเภทหนึ่งใช่ไหมล่ะคะก็คือภาษีทางอ้อมนั่นเองนะคะภาษีทางอ้อมเนี่ยก็จะเป็นภาษีนะคะที่เก็บจากผู้บริโภคค่ะหรือเป็นภาษีนะคะที่สามารถผลักภาระให้กับผู้ซื้อหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยเป็นคนจ่ายภาษีอากรนี้แทนผู้ขายได้นั่นเองค่ะโดยผู้ขายเนี่ยก็จะนำภาษีมูลค่าเพิ่มตรงนี้นะคะก็ไปชำระกับกรมสรรพากรเองนั่นเองค่ะ ก็ถ้านักเรียนเคยสังเกตบิลหรือว่าใบเสร็จรับเงินต่างๆเนาะเราก็จะเห็นนะคะช่องที่จะเขียนว่าภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะหรือว่าบางที่อาจจะย่อสั้นๆว่า แวต เนาะ ก็จะเก็บในอัตรานะคะร้อยละเจ็ดนั่นเองค่ะก็ต่อไปใครได้บิลต่างๆมานะคะก็ลองสังเกตดูเนาะว่ามีเหมือนที่ครูพูดไว้หรือเปล่านะคะ เอาล่ะเมื่อกี้เราพูดถึงภาษีทางตรงแล้วก็ภาษีทางอ้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดีกว่าค่ะว่าทั้งสองภาษีนี้เนี่ยมันมีความเหมือนแล้วก็ความแตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ อ่ามาดูที่ความต่างกันก่อนเนาะภาษีทางตรงค่ะอย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้เนาะภาษีทางตรงเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ เก็บจากผู้มีรายได้โดยตรงเลยถูกไหมคะผลักภาระให้คนอื่นจ่ายได้ไหม ไม่ได้นะคะอันนี้คือลักษณะของภาษีทางตรงนะคะส่วนภาษีทางอ้อมล่ะคะนักเรียน อ่ะอันนี้จะเก็บนะคะจากผู้บริโภคได้เนาะหรือว่าผู้เสียภาษีได้นะคะโดยที่ผลักภาระให้กับผู้อื่นเนี่ยเสียแทนได้นะคะเช่นสมมติว่าครูขายของใช่ไหมก็จะมีการเก็บภาษีเนาะครูอาจจะให้ผู้ซื้อเนี่ยเป็นคนจ่ายภาษีทางอ้อมหรือภาษีมูลค่าเพิ่มเนี้ยแทนครูซึ่งเป็นคนขายแทนได้นั่นเองนะคะดังนั้นเมื่อมาเปรียบเทียบกันแล้วค่ะอันนี้คือความต่างเนาะคราวนี้มาดูความเหมือนกันบ้างดีกว่าค่ะทั้งสองภาษีเนี้ยทั้งทางตรงและทางอ้อมเหมือนกันยังไงบ้างคะนักเรียน อ่าเหมือนกันเลยนั่นก็คือเป็นเงินใช่ไหมคะที่รัฐบาลเนี่ยเก็บจากประชาชนนั่นเองค่ะนี่ก็คือ ความเหมือนกันระหว่างภาษีทางตรงกับภาษีทางอ้อมนั่นเองนะคะโอเคเราพอจะรู้เนื้อหาคร่าวๆนะคะความหมายแล้วก็ความสำคัญของภาษีทั้งสองประเภทแล้วเนาะทั้งภาษีทางตรงนะคะแล้วก็ภาษีทางอ้อมแล้วนะวันนี้ครูก็มีกิจกรรมค่ะมาให้นักเรียนช่วยกันทำเนาะ ก็คือเดี๋ยวมาดูกันว่าภาษีเนี่ยมัน ส่งประโยชน์ยังไงบ้างนะคะในชีวิตประจำวันของเราบางทีเนี่ยใครพูดว่าภาษีเนี่ยอาจจะดูว่าอุ้ยไกลตัวไม่เกี่ยวกับเราหรอกแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะวันนี้ครูมีกิจกรรมนั่นก็คือภาษีสร้างชาตินั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารูปที่ครูให้นี้เนี่ย เป็นการนำเงินภาษีเนี่ยมาใช้พัฒนาประเทศชาติยังไงบ้าง อ่ารูปที่ครูให้เป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปโรงเรียนถูกไหมคะมีคุณครูใช่ไหมมันสอนนักเรียนใช่ไหมคะอันนี้แหละค่ะก็เป็นการนำเอาเงินภาษีนะคะมาใช้ในการ สร้างโรงเรียนของรัฐนั่นเองนะคะเพื่อเป็นการพัฒนาความรู้ให้กับเด็กๆใช่ไหมคะในประเทศชาติของเราเนาะแล้วนักเรียนคิดว่าการสร้างโรงเรียนค่ะมีประโยชน์และมีความสำคัญยังไงบ้างคะต่อประชาชนในประเทศค่ะ การมีโรงเรียนมีประโยชน์ยังไงบ้างเอ่ย อ่าถูกต้องค่ะเป็นการเพิ่มพูนความรู้ใช่ไหมคะแล้วก็เพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้กับประชาชนถูกไหมคะทำให้ทุกคนเนี่ยได้มีสิทธิ์นะคะเข้าเรียนเนาะโดยที่รัฐบาลเนี่ยก็ส่งเสริมนะคะมีโครงการต่างๆเพื่อช่วยสนับสนุนนักเรียนนั่นเองเนาะเช่นโครงการเรียนฟรีใช่ไหมคะเราอาจจะได้ยินเนาะหรือโครงการ ค่าอุปกรณ์การเรียนค่าชุดนักเรียนต่างๆเนาะนักเรียนก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะอันนี้แหละค่ะก็เป็นประโยชน์นะคะที่รัฐบาลเนี่ยเอาเงินภาษีเนี่ยแหละค่ะมาช่วยให้เราเนี่ยได้เรียนหนังสือนะคะแล้วก็มีโอกาสเทียบเทียนกับผู้อื่นนั่นเองค่ะ เอาล่ะเมื่อกี้เราพอจะรู้ใช่ไหมว่าภาษีเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันวิเคราะห์ต่อไปอีกค่ะว่าประโยชน์จากการเก็บภาษีเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีนอกเหนือจากที่ครูได้พูดไว้อะไรบ้างนะคะ มีใครพอจะยกตัวอย่างให้ครูได้ยินบ้างไหมคะ อ่าถูกต้องค่ะก็คือรัฐบาลเนี่ยจะเอาเงินภาษีในส่วนนี้แหละค่ะไปใช้นะคะในการบริหารพัฒนาประเทศชาติต่างๆเนาะเช่นการสร้างถนนใช่ไหมคะทำให้เราเนี่ยเดินทางได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเนาะส่งเสริมการลงทุนนะคะช่วยเหลือเกษตรกรต่างๆเนาะอันนี้เป็น ประโยชน์นะคะของการจัดเก็บภาษีนั่นเองเนาะ ต่อไปค่ะก็คือทำให้ประชาชนเนี่ยได้มีสวัสดิการนะคะของภาครัฐเนาะไม่ว่าจะเป็นโครงการเรียนฟรีใช่ไหมคะที่ครูพูดไปเนาะหรือใครเคยได้ยินโครงการเกี่ยวกับสามสิบบาทรักษาทุกโรคไหมคะ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสวัสดิการนะคะที่รัฐบาลเนี่ยเอาเงินภาษีเนี่ยค่ะมาใช้นะคะให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยประโยชน์ของภาษีนะคะก็คือเป็น เงินทุนสำรองนะคะในการพัฒนาประเทศชาติแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจนั่นเองนะคะก็ บางช่วงที่จังหวะเศรษฐกิจมัน ลดน้อยถอยลงเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาเงินตรงนี้ค่ะมาช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจของเราได้นั่นเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือทำให้เศรษฐกิจของประเทศชาติของเราเนี่ยสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้นั่นเองค่ะ คราวนี้มาสู่คำถามชวนคิดดีกว่าค่ะครูมีคำถามนะคะจะมาให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันฝึกคิดกันเลยกว่าค่ะ นั่นก็คือการเสียภาษีค่ะมีความสำคัญยังไงไหนใครลองสรุปให้ครูฟังได้บ้างไหมเอ่ย เมื่อกี้ครูยกตัวอย่างไปเยอะแยะเลยคราวนี้ให้นักเรียนลองสรุปเองสิคะ การเสียภาษีมีความสำคัญก็คือว่าทำให้รัฐบาลเนี่ยมีเงินใช่ไหมคะรายได้เข้ามานะคะพัฒนาประเทศแล้วก็สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆถูกไหมคะสร้างสวัสดิการต่างๆให้กับประชาชนของเรานั่นเองค่ะ แล้วจากที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยนักเรียนสามารถตอบครูได้หรือยังคะว่าใครมีหน้าที่เสียภาษีค่ะ อ่าก็คือประชาชนหรือว่าผู้มีรายได้ทุกคนนั่นเองนะคะแค่เราซื้อขนมจับจ่ายใช้สอยเนี่ยก็มีการเสียภาษีแล้วเนาะฉะนั้นการเสียภาษีเนี่ยเป็นหน้าที่ของทุกคนนะคะก็เราอย่าละเลยในส่วนนี้กันเนาะโอเคค่ะวันนี้เราก็ได้เรียนถึงความหมายความสำคัญของภาษีแล้วเนาะรวมทั้งประเภทของภาษีประเภทต่างๆนะคะครูก็มีกิจกรรมค่ะมาชวนให้นักเรียนช่วยกันทำอีกแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยลองสำรวจ รอบๆตัวเราค่ะในชุมชนของเราในเมืองที่เราผ่านดูนะคะแล้วให้นักเรียนเลือกที่จะถ่ายภาพค่ะหรือวาดภาพก็ได้เนาะเกี่ยวกับสินค้าและก็บริการค่ะที่รัฐบาลเนี่ยเป็นคนนำเงินภาษีของเราเนี่ยมาใช้นะคะรวมทั้งให้นักเรียนเนี่ยอธิบายค่ะความสำคัญนะคะของการเสียภาษีนะคะแล้วก็บทบาทของประชาชนในการเสียภาษีค่ะไหนใครลองสรุปให้ครูได้ยินหน่อยได้ไหมคะว่า ภาษีที่เราเรียนไปวันนี้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะแล้วก็ภาษีเนี่ยคืออะไรสรุปเป็นสั้นๆค่ะทบทวนความรู้กันหน่อยเร็ว อ่าเก่งมากเลยค่ะสรุปแล้วนะคะก็คือเงินภาษีเนี่ยเป็นเงินนะคะที่รัฐบาลเนี่ยเรียกเก็บจากประชาชนนะคะทุกคนเนาะที่มีรายได้นะคะโดยรัฐบาลเนี่ยก็จะนำเงินในส่วนนี้นะคะมาใช้ในการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆนั่นเองค่ะเป็นไงล่ะคะเรื่องภาษีเนี่ยไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ไกลตัวพวกเราเลยถูกไหมล่ะคะโอเคเราพอจะรู้จักภาษีมากขึ้นแล้วเนาะแล้วก็เข้าใจบทบาทหน้าที่ของเรานะคะในการเสียภาษีแล้วใช่ไหมคะ งั้นก่อนจะจบกันไปในวันนี้นะคะครูก็มีแบบทดสอบค่ะสามข้อมาทบทวนนะคะความรู้ของเราในวันนี้กันค่ะพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วยกมือหน่อยค่ะโอเคแสดงว่าพร้อมทุกคนแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อแรกค่ะนักเรียนเขาถามว่าข้อใดนะคะกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับเงินภาษีค่ะข้อหนึ่งนะคะเงินที่ประชาชนบริจาคให้แก่รัฐ ข้อสองค่ะเงินที่เป็นดอกเบี้ยจากธนาคาร ข้อสามค่ะเงินที่ผู้มีรายได้ทุกคนต้องจ่ายให้แก่รัฐ ข้อสี่ค่ะเงินค่าปรับที่เก็บจากผู้ที่ทำผิดกฎหมายค่ะข้อนี้ตอบข้อไหนดีเอ่ย ถ้าตั้งใจเรียนคาบนี้ต้องตอบได้แน่นอนเลยค่ะข้อนี้ตอบพร้อมกันให้ครูชื่นใจหน่อยค่ะข้อนี้ตอบข้อที่ อ่าข้อที่สามนั่นเองนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะว่าภาษีเนี่ยก็เป็นเงินที่รัฐบาลเนี่ยเก็บจากผู้มีรายได้ทุกคนนั่นเองนะคะ เอาละต่อไปข้อที่สองค่ะข้อนี้จะยากขึ้นนิดนึงนะ ต้องช่วยกันคิดดีๆนะคะเขาบอกว่าฟ้าเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทค่ะทุกปีเนี่ยต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลนะคะภาษีที่ฟ้าจ่ายค่ะคือภาษีอะไร จ่ายทุกปีนะภาษีอันนี้เนี่ยข้อที่หนึ่งค่ะบอกว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ ข้อที่สองค่ะภาษีมูลค่าเพิ่ม ข้อที่สามค่ะภาษีสรรพสามิต ข้อสี่ค่ะภาษีบำรุงท้องที่ค่ะ ข้อนี้โหค่ะถ้าใครตอบได้นี่คือเก่งมากเลยนะคะข้อนี้ตอบข้อที่ อ่าข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนาะเพราะว่ากฎหมายเนี่ยก็กำหนดไว้นะคะว่าประชาชนทุกคนที่มีรายได้เนี่ยมีหน้าที่จะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั่นเองค่ะ มาถึงข้อที่สามแล้วนะพร้อมหรือยังเอ่ย อ่ะถ้าพร้อมแล้วมาดูข้อที่สามพร้อมกันเลยค่ะ การเสียภาษีค่ะมีความสำคัญอย่างไร ข้อหนึ่งค่ะทำให้ประเทศเนี่ยล้าหลัง ข้อสองทำให้ประเทศชาติพัฒนา ข้อสามทำให้ประชาชนมีฐานะดีขึ้น ข้อสี่ค่ะทำให้ประชาชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ อ่าข้อนี้ตอบข้อที่ ถูกต้องค่ะข้อที่สองนั่นเองเนาะก็คือทำให้ ประเทศชาติของเราพัฒนาไปนั่นเองค่ะเอาละค่ะนักเรียนเป็นไงบ้างคะวันนี้มีใครตอบถูกครบทั้งสามข้อหรือเปล่าคะ มีหลายคนตอบถูกทั้งสามข้อเลยเนาะใครที่ยังตอบ ไม่ถูกเนี่ยก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราค่อยทบทวนกันไปนะคะวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วเนาะในเรื่องของภาษีใช่ไหมคะซึ่งบอกแล้วว่าเราทุกคนแล้วก็ผู้มีรายได้ทุกคนเนี่ยต้องจ่ายให้กับรัฐบาลเนาะเพื่อที่รัฐบาลเนี่ยจะได้นำเงินส่วนนี้นะคะไปสร้างสวัสดิการแล้วก็สร้างที่สาธารณประโยชน์ต่างๆนะคะให้กับพวกเราเนาะได้ใช้ประโยชน์กันนะคะดังนั้นค่ะนักเรียนเนี่ยในฐานะประชาชนเนาะก็อย่าลืมนะคะช่วยกันดูแล นะคะทรัพย์สินที่เป็นสาธารณประโยชน์ต่างๆเนาะเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยสร้างมาจากเงินภาษีของเรานะคะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นได้อย่างยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โอเคค่ะวันนี้ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ